มาละ คุกกี้ใหม่ กลุ่มดาววิบวับนะยังไม่ได้ซื้อเลย แล้วก็ยังไม่ได้เลยนะ วันนี้ก็ผ่านมา เนี่ย เช็คอินมาละเก้าวันยังไม่ได้กดรับเลยจนในนี่ไออีเวนต์ จะหมดไปแล้วภายในอีกสองวันข้างหน้า ก็ มา อันดับแรกมาที่ อ่ารางวัลสัตว์เลี้ยงปลดล็อกกันก่อน อ่ะปลดล็อกกันก่อนปลดล็อกกันก่อน ปลดล็อกเสร็จแล้ว อัปเกรด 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 ตรงไหนนะ นี่อันนี้ อ่ะ โอ้ผงเราไม่พอพอดีเราไม่ต้องซื้อเราไม่ต้องเติมนะรอบเนี้ย ก็เท่ากับว่าเราก็ประหยัด เงินจริงไปได้หน่อยหนึ่งเอ้า นี่อะไรเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋ออ่า candy นะ จริงๆอ่ะ เรายังไม่ต้องอัพ candy เราเราไม่ต้องอัพ candy เลยนะ อันนี้เสียเพชรไปสี่พันสองเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็แจกแจกจากไหน เนี่ย เดี๋ยวก็ได้ ได้รับละ อ๋อมีสมบัติด้วยอ่ะสมบัติไปได้ถึงไหนโอ้ได้แล้วเหรอ เป็นนี่เป็นสมบัติเก่านะเราทำไว้ตันละอ่ะ เริ่มนะเสียเท่าไหร่เสียหกพันหกพันสอง ผงวิเศษนะ อ่ะอีกอีกทีจะติดไหม ไม่ติดไม่ติด ติดพรลุงไหม โอเค ติดพรลุงเพื่อคะแนนทำลายสิ่งกีดขวางนะเป็นตัวเน้นทำลายสิ่งกีดขวางเหรอ อ่ะเอาเก็บไว้ก่อน เนี่ย อีเวนต์กอบกู้ดวงดาวร่วงสลายเนี่ย อีกสองวันจะหมดละอ่ะ มันก็เล่นหมดเนี่ยแหละ <laughs> ไหนดูซิมันเล่นยังไง อ๋อมันพุ่งเหรอ ทำลายสิ่งกีดขวางปะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยด่านนี้คุ้นๆมีเยลลี่ดวงจันทร์ด้วย คุ้นๆเหมือน เคยอยู่ในแพทไหน ไม่เคยอยู่ในภาคลาย เนี่ยเออทำลายสิ่งกีดขวางจริงด้วย แต่คะแนนไม่ถูกบวกเข้าไปใน ตัวเลขนะ อ่ะ เออแต่ด่านสวย คิดว่าเล่นรอบเดียวแหละแล้วก็ ก็น่าจะ ไปเลเวลถัดไปได้นะ อ่ะ ตึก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  สองร้อยห้าสิบล้าน อ่ะ เรียบร้อยละ มาเจอคุกกี้บูพาย อ่ะ พุ่งได้ต่อ อืม เก็บได้ไหม เก็บหมดไหม โอเค เก็บหมด เกือบสามร้อยล้านนะ น่าจะเพียงพอที่จะไปเลเวลถัดไปได้นะ ไปได้ไหม ไปได้ไหม อ่ะ ดูดิ อ่ะ ไปได้จริงด้วย อ่ะ โอเค จบ นะ ไปชีตระดับสอง เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ มีเวลาอีกสองวัน